หมายถึงว่าเรามีคนสูงอายุเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คนสูงอายุเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดแล้ว เป็นสิ่งที่ดีไหม เป็นสิ่งที่ดีมากๆ เพราะว่าคนไทยมีอายุยืนมากยิ่งขึ้น เป็นเพราะเทคโนโลยีต่างๆพัฒนามากขึ้นมากไปตามลำดับ ปัจจุบันคุณพ่อผม คุณพ่อท่านประธานสภาธุรกิจประกันภัย อายุเกิน เก้าสิบ แล้วยังแข็งแรงอยู่นะครับ ตามสภาพ เราก็เชื่อว่าท่านยังแข็งแรงต่อไปเรื่อยๆนะครับ แปลว่าอะไร หน้าที่ของสำนักงานคปภ.เมื่อเห็นจุดต่างๆเหล่านี้นะครับว่าเราพบว่าถ้าเราให้เกิดการเจริญเติบโตเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยแล้วก็ช่วงธุรกิจประกันภัยเราโตได้อย่างเงี้ยประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ หรือจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามธุรกิจของประเทศตามเศรษฐกิจประเทศได้ แต่หน้าที่คปภ.คือทำยังไงให้ธุรกิจประกันภัยเราโตได้อย่างดียิ่งขึ้นและมีคุณภาพ เราได้พูดถึงเทคโนโลยีเมื่อสักครู่นี้แน่นอนที่สุดเราไม่อยากเราอยากเห็นธุรกิจเราโตแบบ linear แต่เราอยากมากกว่านั้นเราอยากเห็นธุรกิจเราโตแบบ exponential ได้ เทคโนโลยีนะครับจะเป็นตัวที่ช่วยได้